ข้าขอน้อมเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพลังบุญ พลังโชคลาภ และพลังแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ หากวันนี้ท่านเปิดคลิปนี้ได้ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า ท่านเป็นผู้มีบุญหนุนนำ เป็นผู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกให้มาเจอถ้อยคำแห่งความร่ำรวยนี้ ไม่ว่าท่านเคยผิดหวัง ไม่ว่าเคยขาดเงิน ไม่ว่าเคยลำบาก ไม่ว่าเคยทำสิ่งใด แล้วไม่สำเร็จมานานเท่าไหร่ ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ พลังโชคลาภเริ่มเคลื่อนเข้าหาตัวท่าน ท่านที่ไม่เคยมีโชค วันนี้จะมีโชค ท่านที่เคยดวงไม่ขึ้น วันนี้ดวงจะเปิด ท่านที่ชีวิตติดขัด วันนี้ทางจะโล่ง ขอให้แรงบุญแห่งบทสวดนี้ เปิดดวงเปิดทางรวย เปิดโชคเปิดลาภ เปิดกระแสเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่รู้จบ
ในเวลานี้ ขอให้พลังงานรอบตัวของท่าน เริ่มสั่นไหวด้วยพลังทอง พลังแห่งความร่ำรวยที่อยู่เหนือกาลเวลา ฟังแล้วเรียกทัพ ฟังแล้วเปิดทางเงิน ฟังแล้วโชคลาภพุ่งเข้าหา ขอให้ลูกเพจฟังทุกท่าน กลายเป็นผู้มีโภคทรัพย์มหาศาล เป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองมั่นคงไม่ขาดมือ เป็นเศรษฐีผู้มีบุญบารมีรองรับ ไม่เจ็บ ไม่จน ทำสิ่งใดก็สำเร็จราบรื่น เจรจาใดก็เกิดผลดี ทำงานใดก็มีช่องทางมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ยามที่ท่านหลับไหล ขอให้เงินทองยังคงหลั่งไหลเข้ามา ไม่หยุด ไม่ขาด ไม่เว้นวัน
อุอากะสะ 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 พลังแห่งความสมบูรณ์ พลังแห่งทรัพย์สิน พลังแห่งความเจริญไหลเข้าสู่ตัวเรา ในเวลานี้ ข้าขอให้ช่องทางเงินทองของท่าน เปิดออกทุกทิศทุกทาง เหนือใต้ ออกตก ใกล้ไกล ขอให้หนทางแห่งทรัพย์ พุ่งตรงเข้าหาตัวท่านอย่างไม่หยุดยั้ง ขอให้ท่านเป็นผู้มีลาภฟ้าประทาน เป็นผู้มีเทวดาหนุนนำ เป็นผู้มีเจ้าที่คุ้มครอง เปิดเส้นทางรวย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมพลังอวยพรแก่ท่าน ให้ร่ำรวยมั่งคั่งบริบูรณ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินทองทรัพย์สิน เหมือนสายน้ำไหลไม่สิ้นสุด ไหลเข้าสู่บัญชี ไหลเข้ากระเป๋า ไหลเข้าชีวิตอย่างต่อเนื่อง
พาหุงปุงขมะพีรัมหา พุทโธมหาลาภัง ประสิทธิเม ขอคุณพระพุทธเจ้าผู้ชนะทั้งปวง โปรดประสิทธิ์โชคลาภเงินทองแก่ข้าด้วยเถิน
ขอให้ท่านที่กำลังฟัง เป็นผู้ที่มีลาภลอย มีโชคมีชัย พบโอกาสใหม่ๆ เจอผู้สนับสนุนที่ดี มีงานมีเงินมากขึ้นทวีคูณขึ้น และเพิ่มขึ้นได้เรื่อยอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้ท่านเป็นผู้ที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จับอะไรก็เป็นเงิน ทำอะไรก็เป็นทรัพย์ ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ขอให้สว่างขึ้นและสูงขึ้น ไม่มีเคราะห์ ไม่มีภัย มีแต่ความมั่งคั่ง โชคลาภและความสำเร็จที่ตามมาไม่ขาดสาย สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสทิลาพังภวันตุเม ขอพระศรีวลีผู้เป็นเลิศแห่งลาภ ผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสรรเสริญ โปรดประทานโชคลาภและความสำเร็จแก่ข้าด้วย
ให้ท่านหลับตา รับรู้ถึงพลังบริบูรณ์ที่กำลังไหลเข้ามา เหมือนแสงทองรอบกาย ห่อหุ้มท่านไว้ ด้วยโชคลาภอันไม่สิ้นสุด ความจน ความขาดแคลน ขอให้สลายไปหมดสิ้น ความสุข ความเจริญ ความร่ำรวย ขอให้เบ่งบานเพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ ฟังเพียงอย่างเดียว บุญก็เกิด ฟังเพียงอย่างเดียว โชคก็ไหลเข้ามา
นี่คือความเมตตาจากทวยเทพ นี่คือแรงบุญที่ตามท่านมาส่งผล นี่คือสัญญาณว่า ชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชยันโตโพธิยามูเล สักกันจะมารังวิชิตวา ตันเตชะสานภวันตุเต ชัยสิทธิภวันตุเต ด้วยอำนาจแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้า ขอให้ชัยชนะ ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง เกิดขึ้นแก่ผู้ฟังทุกประการ
ขอให้ท่านผู้ฟัง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยโอกาส ร่ำรวยความสุข ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ ไม่มีวันจน มีแต่เจริญขึ้น สูงขึ้น ดีขึ้น ทุกวัน ทุกคืน ทุกลมหายใจ ขอให้บุญแห่งการฟังบทสวดนี้ ดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหมด เข้ามาอย่างไม่หยุด ไม่หาย ไม่ขาดสาย สาธุ สาธุ สาธุ
ข้าขอน้อมเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพลังบุญ พลังโชคลาภ และพลังแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ หากวันนี้ท่านเปิดคลิปนี้ได้ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า ท่านเป็นผู้มีบุญหนุนนำ เป็นผู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกให้มาเจอถ้อยคำแห่งความร่ำรวยนี้ ไม่ว่าท่านเคยผิดหวัง ไม่ว่าเคยขาดเงิน ไม่ว่าเคยลำบาก ไม่ว่าเคยทำสิ่งใดแล้วไม่สำเร็จมานานเท่าไหร่ ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ พลังโชคลาภเริ่มเคลื่อนเข้าหาตัวท่าน ท่านที่ไม่เคยมีโชค วันนี้จะมีโชค ท่านที่เคยดวงไม่ขึ้น วันนี้ดวงจะเปิด ท่านที่ชีวิตติดขัด วันนี้ทางจะโล่ง ขอให้แรงบุญแห่งบทสวดนี้ เปิดดวงเปิดทางรวย เปิดโชคเปิดลาภ เปิดกระแสเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่รู้จบ
ในเวลานี้ ขอให้พลังงานรอบตัวของท่าน เริ่มสั่นไหวด้วยพลังทอง พลังแห่งความร่ำรวยที่อยู่เหนือกาลเวลา ฟังแล้วเรียกทัพ ฟังแล้วเปิดทางเงิน ฟังแล้วโชคลาภพุ่งเข้าหา
ขอให้ลูกเพจฟังทุกท่าน กลายเป็นผู้มีโภคทรัพย์มหาศาล เป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองมั่นคงไม่ขาดมือ เป็นเศรษฐีผู้มีบุญบารมีรองรับ ไม่เจ็บ ไม่จน ทำสิ่งใดก็สำเร็จราบรื่น เจรจาใดก็เกิดผลดี ทำงานใดก็มีช่องทางมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ยามที่ท่านหลับไหล ขอให้เงินทองยังคงหลั่งไหลเข้ามา ไม่หยุด ไม่ขาด ไม่เว้นวัน
อุอากะสะ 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 พลังแห่งความสมบูรณ์ พลังแห่งทรัพย์สิน พลังแห่งความเจริญไหลเข้าสู่ตัวเรา
ในเวลานี้ ข้าขอให้ช่องทางเงินทองของท่าน เปิดออกทุกทิศทุกทาง เหนือใต้ ออกตก ใกล้ไกล ขอให้หนทางแห่งทรัพย์ พุ่งตรงเข้าหาตัวท่านอย่างไม่หยุดยั้ง ขอให้ท่านเป็นผู้มีลาภฟ้าประทาน เป็นผู้มีเทวดาหนุนนำ เป็นผู้มีเจ้าที่คุ้มครอง เปิดเส้นทางรวย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมพลังอวยพรแก่ท่าน ให้ร่ำรวยมั่งคั่งบริบูรณ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินทองทรัพย์สิน เหมือนสายน้ำไหลไม่สิ้นสุด ไหลเข้าสู่บัญชี ไหลเข้ากระเป๋า ไหลเข้าชีวิตอย่างต่อเนื่อง
พาหุงปุงขมะพีรัมหา พุทโธมหาลาภัง ประสิทธิเม ขอคุณพระพุทธเจ้าผู้ชนะทั้งปวง โปรดประสิทธิ์โชคลาภเงินทองแก่ข้าด้วยเถิน
ขอให้ท่านที่กำลังฟัง เป็นผู้ที่มีลาภลอย มีโชคมีชัย พบโอกาสใหม่ๆ เจอผู้สนับสนุนที่ดี มีงานมีเงินมากขึ้นทวีคูณขึ้น และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้ท่านเป็นผู้ที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จับอะไรก็เป็นเงิน ทำอะไรก็เป็นทรัพย์ ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ขอให้สว่างขึ้นและสูงขึ้น ไม่มีเคราะห์ ไม่มีภัย มีแต่ความมั่งคั่ง โชคลาภและความสำเร็จที่ตามมาไม่ขาดสาย
สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสตถิลาภังภวันตุเม ขอพระศรีวลีผู้เป็นเลิศแห่งลาภ ผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสรรเสริญ โปรดประทานโชคลาภและความสำเร็จแก่ข้าด้วย
ให้ท่านหลับตา รับรู้ถึงพลังบริบูรณ์ที่กำลังไหลเข้ามา เหมือนแสงทองรอบกาย ห่อหุ้มท่านไว้ ด้วยโชคลาภอันไม่สิ้นสุด ความจน ความขาดแคลน ขอให้สลายไปหมดสิ้น ความสุข ความเจริญ ความร่ำรวย ขอให้เบ่งบานเพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ ฟังเพียงอย่างเดียว บุญก็เกิด ฟังเพียงอย่างเดียว โชคก็ไหลเข้ามา นี่คือความเมตตาจากทวยเทพ นี่คือแรงบุญที่ตามท่านมาส่งผล นี่คือสัญญาณว่าชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชยันโตโพธิยามูเล สักกันจะมารังวิชิตวา ตันเตชะสานภวันตุเต ชัยสิทธิภวันตุเต ด้วยอำนาจแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้า ขอให้ชัยชนะ ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง เกิดขึ้นแก่ผู้ฟังทุกประการ
ขอให้ท่านผู้ฟัง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยโอกาส ร่ำรวยความสุข ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ ไม่มีวันจน มีแต่เจริญขึ้น สูงขึ้น ดีขึ้น ทุกวัน ทุกคืน ทุกลมหายใจ ขอให้บุญแห่งการฟังบทสวดนี้ ดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหมด เข้ามาอย่างไม่หยุด ไม่หาย ไม่ขาดสาย สาธุ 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 ข้าขอน้อมเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพลังบุญ พลังโชคลาภ และพลังแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ หากวันนี้ท่านเปิดคลิปนี้ได้ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า ท่านเป็นผู้มีบุญหนุนนำ เป็นผู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกให้มาเจอถ้อยคำแห่งความร่ำรวยนี้ ไม่ว่าท่านเคยผิดหวัง ไม่ว่าเคยขาดเงิน ไม่ว่าเคยลำบาก ไม่ว่าเคยทำสิ่งใด แล้วไม่สำเร็จมานานเท่าไหร่ ขอให้ตั้งแต่วินาทีนี้ พลังโชคลาภเริ่มเคลื่อนเข้าหาตัวท่าน ท่านที่ไม่เคยมีโชค วันนี้จะมีโชค ท่านที่เคยดวงไม่ขึ้น วันนี้ดวงจะเปิด ท่านที่ชีวิตติดขัด วันนี้ทางจะลง ขอให้แรงบุญแห่งบทสวดนี้ เปิดดวงเปิดทางรวย เปิดโชคเปิดลาภ เปิดกระแสเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่รู้จบ
ในเวลานี้ ขอให้พลังงานรอบตัวของท่าน เริ่มสั่นไหวด้วยพลังทอง พลังแห่งความร่ำรวยที่อยู่เหนือกาลเวลา ฟังแล้วเรียกทัพ ฟังแล้วเปิดทางเงิน ฟังแล้วโชคลาภพุ่งเข้าหา ขอให้ลูกเพจฟังทุกท่าน กลายเป็นผู้มีโภคทรัพย์มหาศาล เป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองมั่นคงไม่ขาดมือ เป็นเศรษฐีผู้มีบุญบารมีรองรับ ไม่เจ็บ ไม่จน ทำสิ่งใดก็สำเร็จราบรื่น เจรจาใดก็เกิดผลดี ทำงานใดก็มีช่องทางมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ยามที่ท่านหลับไหล ขอให้เงินทองยังคงหลั่งไหลเข้ามา ไม่หยุด ไม่ขาด ไม่เว้นวัน
อุอากะสะ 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 พลังแห่งความสมบูรณ์ พลังแห่งทรัพย์สิน พลังแห่งความเจริญไหลเข้าสู่ตัวเรา
ในเวลานี้ ข้าขอให้ช่องทางเงินทองของท่าน เปิดออกทุกทิศทุกทาง เหนือใต้ ออกตก ใกล้ไกล ขอให้หนทางแห่งทรัพย์ พุ่งตรงเข้าหาตัวท่านอย่างไม่หยุดยั้ง ขอให้ท่านเป็นผู้มีลาภฟ้าประทาน เป็นผู้มีเทวดาหนุนนำ เป็นผู้มีเจ้าที่คุ้มครอง เปิดเส้นทางรวย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมพลังอวยพรแก่ท่าน ให้ร่ำรวยมั่งคั่งบริบูรณ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินทองทรัพย์สิน เหมือนสายน้ำไหลไม่สิ้นสุด ไหลเข้าสู่บัญชี ไหลเข้ากระเป๋า ไหลเข้าชีวิตอย่างต่อเนื่อง
พาหุงปุงขมะพีรัมหา พุทโธมหาลาภัง ประสิทธิเม
ขอคุณพระพุทธเจ้าผู้ชนะทั้งปวง โปรดประสิทธิ์โชคลาภเงินทองแก่ข้าด้วยเถิน ขอให้ท่านที่กำลังฟัง เป็นผู้ที่มีลาภลอย มีโชคมีชัย พบโอกาสใหม่ๆ เจอผู้สนับสนุนที่ดี มีงานมีเงินมากขึ้นทวีคูณขึ้น และเพิ่มขึ้นได้เรื่อยอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้ท่านเป็นผู้ที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จับอะไรก็เป็นเงิน ทำอะไรก็เป็นทรัพย์ ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ขอให้สว่างขึ้นและสูงขึ้น ไม่มีเคราะห์ไม่มีภัย มีแต่ความมั่งคั่ง โชคลาภและความสำเร็จที่ตามมาไม่ขาดสาย สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะรปูชิโต โสทิลาพังภวันตุเม ขอพระศรีวลีผู้เป็นเลิศแห่งลาภ ผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสรรเสริญ โปรดประทานโชคลาภและความสำเร็จแก่ข้าด้วย
ให้ท่านหลับตา รับรู้ถึงพลังบริบูรณ์ที่กำลังไหลเข้ามา เหมือนแสงทองรอบกาย ห่อหุ้มท่านไว้ ด้วยโชคลาภอันไม่สิ้นสุด ความจน ความขาดแคลน ขอให้สลายไปหมดสิ้น ความสุข ความเจริญ ความร่ำรวย ขอให้เบ่งบานเพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ ฟังเพียงอย่างเดียว บุญก็เกิด ฟังเพียงอย่างเดียว โชคก็ไหลเข้ามา นี่คือความเมตตาจากทวยเทพ นี่คือแรงบุญที่ตามท่านมาส่งผล นี่คือสัญญาณว่า ชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
ชยันโตโพธิยามูเล สักกันจะมารังวิชิตวา ตันเตชะสานะภวันตุเต ชัยสิทธิภวันตุเต
ด้วยอำนาจแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้า ขอให้ชัยชนะ ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง เกิดขึ้นแก่ผู้ฟังทุกประการ
ขอให้ท่านผู้ฟัง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยโอกาส ร่ำรวยความสุข ขอให้ท่านเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ ไม่มีวันจน มีแต่เจริญขึ้น สูงขึ้น ดีขึ้น ทุกวัน ทุกคืน ทุกลมหายใจ ขอให้บุญแห่งการฟังบทสวดนี้ ดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหมด เข้ามาอย่างไม่หยุด ไม่หาย ไม่ขาดสาย สาธุ สาธุ สาธุ